ถ้าจะไปละ อากาศเริ่มเย็นละ
หยุดกันนะ
ลึกครับอาจารย์ครับเนี่ย
เดี๋ยวลง
อุ้ย ไม่เชื่อ ครับ
เย็นครับ
ไปหมดละ ปกติเต็มเนี่ย โอ้ หนักเยอะอยู่ เนี่ย ไอ้ทำแดงอยู่นี่ ไปไม่ลึกหรอก ไปหน่อยเดียวก็สุดละ
แล้วเป็นอุโมงค์เลย อันนั้นออกที่ไหนพระอาจารย์ หรือว่าเป็นหลุมเขาอยู่
เป็นโพรงเฉยๆ นี่แหละ
อยู่ตรงฤาษีนะพระอาจารย์ เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะออกก่อน มดกัดเรา ครับ เอาส่องไฟมาให้กัน ส่องไฟมาให้เราหน่อย
เอาพระอาจารย์
เท้าแตะ มดไม่อยากอยู่
ข้างในโพรง
ก็เจริญพร สำหรับถ้ำที่มีค้างคาวนี่ก็ตั้งอยู่ตรงใจกลางของวัด ก็มีค้างคาว ประมาณเป็นหลายหมื่นตัว แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูของเขา ถ้าช่วงเข้าหน้าหนาวนี่เขาจะออกจากถ้ำ พอช่วงหน้าร้อนเขาก็จะกลับเข้ามาถ้ำทีนี้ จะมีช่วงหน้าร้อนหน้าฝนเขาจะมาเกิดลูกที่นี่ พอเลี้ยงลูกโตเสร็จเขาก็จะออกจากถ้ำช่วงหน้าหนาวพอดี ก็ไปหากินที่อื่น ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค้างคาวตอนนี้ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะ ก็มาชมได้ตลอด ตั้งแต่เช้ายันเย็นนั่นแหละ เพราะว่ามันก็เดินไม่ไกลจากตรงที่ว่าเข้ามานี่เนาะเพราะว่ามันอยู่ตรงใจกลางของวัด